อันนี้เอามาฝากแม่เตือนค่ะ
อันไหนคะ
อันนี้เลยค่ะปลากระป๋องมาฝากแม่เตือน้
อ๋อ โอ
กับมะนาว
มีของฝากด้วย
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซ่าไปให้ไปหน้าซื้อปลากระป๋อง
มีปลากระป๋องมาฝากแม่เตือนด้วยพะนะ
ปลากระป๋องนะมันดีบองใด ปลากระป๋องนะมันดีบองใดว่าต้องดังไฟเปิดฝาขึ้นรถ ยังไม่หมดนะคะทุกคนแล้วเลย นี่คือของน้ำต่อไป อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย หวานแล้วมัน อันนี้เอาสิข้าวสดอะไรครับ อ๋อนี่เราไปก่อนก่อน แล้วก็ อันนี้ หอบเอา ความฝัน เด็กสาวบ้านนอกห่อเรือชีวิตออกจากนา บ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพัดสิพาไปจังใด น้อ ไปกันเลยค่ะกลับเล่ากันเลยค่ะ สบายดีค่ะหนูชื่อน้องธิดาลาวศรีวิไลแนะนำตัวก็มา <laughs> อายุสิบเอ็ดปีมาจากไข่มาพูดศรีวิไลค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่ทั้งเราและทั้งไทยหนึ่งนะคะ โอ้ยบอกกับบอกผิดบอกถูกขอโทษขออภัยเลยนะคะว่าบุกของ <laughs> เฉยไปพูดกันนะพี่สิจม